เรื่องของไขมันในร่างกาย สาเหตุที่มีไขมันในร่างกาย และวิธีจัดการกับมัน วันนี้ฉันขอพูดถึงไขมันในร่างกาย ฉันคิดว่ามีหลายคนที่มีน้ำหนักเพิ่มขึ้น และต้องการลดน้ำหนัก แต่คุณรู้หรือไม่ว่าทำไมคุณถึงได้รับไขมันในร่างกายตั้งแต่แรก อาจมีความเข้าใจผิดว่าการออกกำลังกายเป็นวิธีเดียวในการลดน้ำหนัก หากคุณฟังวิดีโอนี้ คุณจะสามารถเข้าใจไขมันในร่างกายและมีรูปร่างที่สวยงามได้ ฉันอยากจะเริ่มอธิบาย ประโยชน์ของไขมันในร่างกาย ก่อนอื่น เรามาเริ่มกันที่ประโยชน์ของไขมันในร่างกายกันก่อน ร่างกายของเราประกอบด้วยน้ำประมาณ 60% ส่วนที่เหลืออีก 22% เป็นอวัยวะภายในและกล้ามเนื้อ อีก 18% เป็นของแข็ง เช่น กระดูก และไขมันในร่างกาย ไขมันในร่างกาย ซึ่งมีสัดส่วนประมาณ 18% ของร่างกายมีบทบาทสำคัญ คุณรู้สึกประหลาดใจหรือไม่ ที่ไขมันก็มีประโยชน์เช่นกัน บทบาทของไขมันในร่างกายมี 3 ประการ คือ 1. แหล่งกักเก็บสารอาหาร 2. ฉนวนกันความร้อนเพื่อป้องกันอุณหภูมิของร่างกาย 3. เบาะรองนั่งที่ป้องกันร่างกายจากแรงกดและแรงกระแทก 3 บทบาท แม้ว่าคุณจะเรืออับปาง และไม่สามารถหาอาหารได้หลายวัน แต่คุณก็สามารถอยู่รอดได้ โดยไม่กินอาหารสักระยะหนึ่ง โดยใช้ไขมันที่สะสมอยู่ในท้องของคุณ ถ้าคุณมีไขมันเกาะอยู่ คุณจะสามารถป้องกันตัวเองจากความหนาวเย็น และปกป้องร่างกายจากแรงกระแทกได้ ตัวอย่างเช่น หมีขั้วโลก ซึ่งอาศัยอยู่ในแถบอาร์กติกที่หนาวเย็น มีส่วนประกอบของไขมันในร่างกายประมาณ 50% ดังนั้น แม้ว่าคุณจะโดนหมีขั้วโลก ก็จะไม่เกิดความเสียหาย หมีขั้วโลกสามารถรอดจากการถูกรถทับได้ เพราะไขมันปกป้องมันจากแรงกระแทก คุณคิดว่าอ้วนแล้วดีอย่างไร แต่ไขมันที่มากเกินไปอาจนำไปสู่ปัญหาที่น่ารังเกียจได้ แล้วข้อเสียของไขมันก็มี ข้อเสียของไขมันมากเกินไป ประการแรก ถ้าคุณมีไขมันมากเกินไป คุณจะอ้วนและดูไม่ดี คนฉลาดนิยมมากกว่าคนอ้วน ไม่เพียงแค่นั้น ยังเพิ่มโอกาสในการเกิดโรคต่างๆ เช่น โรคอ้วน ความดันโลหิตสูง เบาหวาน หลอดเลือดแดงแข็ง และภาวะหยุดหายใจขณะหลับ องค์การอนามัยโลกชี้ว่าโรคอ้วนเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็ง ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เห็นได้ชัดว่า ภาวะสมองเสื่อมมีแนวโน้มที่จะพัฒนาในคนอ้วน โรคอ้วนเป็นรากเหง้าของโรคทั้งหมด นอกจากนี้ หากแบกของหนักเกินไป จะทำให้ขาอ่อนแรงและเดินไม่ได้ เป็นผลให้พวกเขาอ่อนแอต่อโรคอื่นๆ สาเหตุที่น้ำหนักขึ้น เพราะกินไขมันและน้ำตาลมากเกินไป สาเหตุที่อ้วน เพราะกินไขมันและน้ำตาลมากเกินไป โปรตีนถูกนำไปใช้ในการสร้างร่างกาย เช่น กล้ามเนื้อและอวัยวะภายใน ในทางกลับกัน คาร์โบไฮเดรตและไขมันส่วนใหญ่ จะใช้เป็นพลังงานในการเคลื่อนไหวร่างกาย อย่างไรก็ตาม พลังงานส่วนเกินที่ไม่ได้ใช้จะถูกสะสมไว้ในร่างกายในรูปแบบไขมันในร่างกาย กล่าวอีกนัยหนึ่ง การอ้วนคือการกินน้ำตาลและไขมันมากเกินไป หากคุณรับคาร์โบไฮเดรตมากกว่าพลังงานที่คุณใช้ในการดำรงชีวิตในปัจจุบัน มันจะสะสมเป็นไขมันในร่างกาย มันง่ายและเข้าใจง่ายใช่ไหม ดังนั้น คุณต้องระวังเป็นพิเศษกับอาหารที่มีส่วนผสมของน้ำตาลและไขมัน เค้ก โดนัท ช็อกโกแลต และอาหารทอดเป็นอันตราย เป็นอาหารที่ทำให้อ้วนมาก เพราะเป็นอาหารที่ผสมคาร์โบไฮเดรต เราพบว่าอาหารทอดและอาหารใส่น้ำตาลจะอร่อยเป็นพิเศษ คุณจึงไม่ต้องระวังเป็นพิเศษ ต่อไปคือ ไขมันใต้ผิวหนังและไขมันในช่องท้อง อย่างไรก็ตาม มีไขมันอยู่สองประเภท ไขมันมีสองประเภท ไขมันใต้ผิวหนัง และไขมันในอวัยวะภายใน ไขมันใต้ผิวหนัง เป็นสิ่งที่ทำให้ร่างกายดูอวบอ้วน เป็นไขมันในช่องท้องที่บวมเฉพาะบริเวณท้องน้อย ไขมันในร่างกายดูเหมือนจะเป็นสิ่งเดียวกัน แต่ธรรมชาติต่างกันเล็กน้อย ไขมันใต้ผิวหนังจะเกาะตัวและหลุดออกยาก เช่น ไขมันบนใบหน้าลดยาก เพราะเป็นไขมันใต้ผิวหนัง ตัวเล็กลำบากมาก ในทางกลับกัน ไขมันในช่องท้องนั้นเกาะติดกับร่างกายได้ง่ายและสูญเสียได้ง่าย ไขมันหน้าท้องลดง่าย เพราะเป็นไขมันในช่องท้อง ในทางกลับกัน เมื่อคุณน้ำหนักขึ้น ท้องของคุณก็มีแนวโน้มที่จะอ้วนขึ้น ตรวจร่างกายของคุณแล้ว ถ้าคุณมีไขมันในช่องท้องมาก คุณก็สามารถลดได้ง่าย ก่อนหน้านี้ ฉันอธิบายว่าถ้าคุณได้รับพลังงานจากอาหารมากกว่าที่คุณใช้ไป คุณจะได้รับไขมัน ดังนั้น วิธีลดน้ำหนักที่ได้ผลที่สุดคือ กินให้น้อยลง สามารถลดน้ำหนักด้วยการออกกำลังกายได้หรือไม่ คำตอบคือ เป็นไปได้ แต่ไม่มีประสิทธิภาพมากนัก ทำไม ประการแรก พลังงานที่มนุษย์ใช้เมื่อมีชีวิตอยู่ เรียกว่าเมแทบอลิซึมพื้นฐาน เราใช้กล้ามเนื้อในการหายใจ คุณต้องเคลื่อนไหวหัวใจตลอด 24 ชั่วโมง ต้องรักษาอุณหภูมิร่างกาย นอกจากนี้ พลังงานที่ใช้ไปในกิจกรรมประจำวันเรียกว่าเมแทบอลิซึมของกิจกรรมชีวิต กล่าวอีกนัยหนึ่ง คือพลังงานที่ใช้เมื่อคุณออกกำลังกายหรือเคลื่อนไหวร่างกาย นอกจากกีฬาแล้ว ยังรวมถึงกิจกรรมที่ต้องใช้แรง เช่น ทำงานบ้าน เดินทางไปทำงาน ไปโรงเรียน นอกจากนี้ยังมีสิ่งที่เรียกว่าเมแทบอลิซึมที่เกิดจากอาหาร นี่คือพลังงานที่ใช้โดยกิจกรรมของอวัยวะภายในเมื่อย่อยและดูดซึมสิ่งที่คุณกิน 60% ของพลังงานที่เราใช้ทุกวันคือการเผาผลาญพื้นฐาน กล่าวอีกนัยหนึ่ง เราใช้พลังงานมากที่สุดในการเต้นของหัวใจและการหายใจซึ่งเราทำโดยไม่รู้ตัว กล่าวอีกนัยหนึ่ง แม้ว่าคุณจะไม่ออกกำลังกาย แต่ร่างกายของคุณก็ใช้พลังงานมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้น ถ้าคุณไม่กินมากเกินไป คุณก็จะไม่อ้วน เหตุใดการเพิ่มน้ำหนักจึงง่ายขึ้นเมื่อเราอายุมากขึ้น ในความเป็นจริง อัตราการเผาผลาญพื้นฐานจะสูงสุดในช่วงครึ่งบนของช่วง 10% แล้วลดลง ผู้สูงอายุหลายคนหิว ตัวอย่างเช่น ผู้ชายอายุ 17 ปี มีอัตราการเผาผลาญพื้นฐาน 610 กิโลแคลอรี่ต่อวัน อย่างไรก็ตาม ผู้ชายที่อายุมากกว่า 70 ปี มีอัตราการเผาผลาญพื้นฐานอยู่ที่ 290 กิโลแคลอรี่ กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ ยิ่งคุณอายุมากขึ้น เมทาบอลิซึมพื้นฐานของคุณก็จะยิ่งลดลง ดังนั้นหากคุณยังคงรับประทานอาหารแบบเดียวกันกับตอนที่คุณอายุยังน้อย ไขมันในร่างกายของคุณก็จะเพิ่มมากขึ้น ดังนั้น เมื่ออายุมากขึ้น จึงต้องลดปริมาณอาหารที่รับประทาน จนถึงตอนนี้เราทราบดีว่าไม่สามารถควบคุมเมทาบอลิซึมพื้นฐานได้ ดังนั้น คุณจะเห็นว่าการออกกำลังกายเป็นสิ่งเดียวที่ควบคุมการเผาผลาญได้ แต่ฉันอธิบายด้วยว่าการออกกำลังกายใช้พลังงานเพียง 30% ของพลังงานทั้งหมด ดังนั้น ต่อให้คุณพยายามออกกำลังกายมากแค่ไหน ไขมันในร่างกายก็ไม่ลดลง ตัวอย่างเช่น คุณเคยผิดหวังที่คุณเผาผลาญแคลอรี่ไปเพียง 100 แคลอรี่หลังจากออกกำลังกายอย่างหนักหรือไม่ ถูกต้องแล้ว การลดน้ำหนักด้วยการกินให้น้อยลงนั้นง่ายกว่าการออกกำลังกาย เป็นเรื่องผิดที่จะคิดว่าคุณสามารถกินได้มากขึ้นเพียงเพราะคุณออกกำลังกาย อย่างไรก็ตาม มีวิธีเพิ่มอัตราเผาผลาญพื้นฐานของคุณ มันเกี่ยวกับการสร้างกล้ามเนื้อ เนื่องจากกล้ามเนื้อใช้พลังงานมากกว่าไขมันประมาณ 3 เท่า กล่าวอีกนัยหนึ่ง คนที่มีกล้ามเนื้อมีการเผาผลาญพื้นฐานที่สูงกว่า ดังนั้นพวกเขาจึงสามารถเผาผลาญแคลอรี่ได้มากขึ้นเพียงแค่ใช้ชีวิตตามปกติ ในความเป็นจริง มันใช้พลังงานเพียงเพื่อรักษากล้ามเนื้อ อย่างไรก็ตาม ไขมัน 1 กิโลกรัมใช้พลังงาน 4.5 กิโลแคลอรี่ต่อวัน ในทางกลับกัน กล้ามเนื้อใช้พลังงาน 13 กิโลแคลอรี่ต่อกิโลกรัมต่อวัน ถ้ามวลกล้ามเนื้อของคุณคือ 20 กิโลกรัม คุณสามารถบริโภคได้ 250 กิโลแคลอรี่ใน 1 วัน แน่นอนว่าการลดปริมาณอาหารมีผลอย่างมากต่อการไดเอท แต่ถ้าคุณสร้างกล้ามเนื้อ คุณสามารถลดน้ำหนักได้ในขณะที่ยังคงรูปร่างที่ดีขึ้น ดังนั้น อุดมคติคือการฝึกกล้ามเนื้ออย่างต่อเนื่อง โดยลดปริมาณอาหารลงตามอายุเพื่อสร้างกล้ามเนื้อ ต่อไปเรามาคิดเกี่ยวกับอาหารที่ช่วยลดไขมันในร่างกายกัน สาเหตุของความอ้วนก็คือการกินน้ำตาลและไขมันมากเกินไปนั่นเอง และฉันเข้าใจว่าถ้าคุณต้องการลดน้ำหนัก คุณควรลดคาร์โบไฮเดรตและไขมัน มันง่ายมากใช่ไหม ดังนั้นควรลดอาหารทอด ข้าว ขนมปัง บะหมี่ โดนัท เฟรนช์ฟราย ช็อกโกแลต เค้ก ไอศกรีม และผลไม้ คุณสังเกตเห็นหรือไม่ ด้วยเหตุผลบางอย่าง หลายๆ อย่างที่ไม่ดีต่อร่างกาย มีรสชาติอร่อย โดยเฉพาะอาหารที่ต้องระวังคือ ของทอด เนื่องจากทอดในน้ำมันจึงมีไขมันมาก คุณสามารถคิดค้นสิ่งต่างๆ เช่น ทานยากิโทริแทนไก่ทอดในมื้ออาหาร อาหารที่ได้ผลดีกว่าในการอดอาหาร คือเนื้อไก่และปลา เนื่องจากเป็นที่ทราบกันดีว่าส่วนผสมที่เรียกว่า DHA และ EPA ที่มีอยู่ในปลา มีผลในการยับยั้งการเพิ่มขึ้นของไขมันในร่างกาย นอกจากนี้ โพลีฟีนอลที่อยู่ในไวน์แดงยังสามารถยับยั้งไขมันในช่องท้อง กล่าวอีกนัยหนึ่ง เป็นการดีที่จะเปลี่ยนจากอาหารที่เน้นคาร์โบไฮเดรตและไขมัน ไปเป็นอาหารที่เน้นโปรตีนเป็นหลัก เมื่อคุณหิว คุณควรกินอาหารปิ้งย่างและสลัดมากกว่าอาหารทอด สุดท้ายคือ เทคนิคการลดไขมันในร่างกาย อีกครั้ง การลดน้ำหนักด้วยการออกกำลังกายเป็นเรื่องยาก ดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายอย่างหนัก คุณควรออกกำลังกายเป็นเวลา 20-30 นาทีทุกวัน ซึ่งจะทำให้คุณรู้สึกตัวเบาและมีเหงื่อออก นอกจากนี้เรายังทราบด้วยว่า คนที่นอนน้อยมีแนวโน้มที่จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น ดังนั้น พยายามนอนให้ได้ 7-8 ชั่วโมงทุกวัน หมายความว่าคุณควรนอนให้นานขึ้น การออกกำลังกายมากเกินไป หรือการจำกัดอาหารของคุณมากเกินไป อาจส่งผลย้อนกลับ และนำไปสู่การกินมากเกินไป ดังนั้น ทำในสิ่งที่คุณรู้สึกสบายใจ ไขมันมากเกินไปอาจทำให้คุณเจ็บป่วยได้ง่ายขึ้น ไขมันในร่างกายติดได้ง่ายจากการรับประทานไขมันและคาร์โบไฮเดรตมากเกินไป นอกจากนี้ เมื่อคุณอายุมากขึ้น ระบบเผาผลาญของคุณก็จะทำงานช้าลง ทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นได้ง่ายขึ้น โปรดจำไว้ว่าการรับประทานอาหารมีความสำคัญมากกว่าการออกกำลังกายเมื่อต้องสูญเสียไขมัน กินยากิโทริแทนไก่ทอด มันยากที่จะอดกลั้นว่าอยากกินอะไร เพราะความอยากอาหารเป็นความปรารถนาที่แรงกล้ามาก อย่าอดอาหารกะทันหัน แต่ให้หาความรู้และเริ่มอย่างค่อยเป็นค่อยไป
ขอบคุณที่รับชมจนจบในครั้งนี้ หากคุณยังไม่ได้รับสมัครข้อมูลช่อง โปรดใช้โอกาสนี้ สมัครรับข้อมูลช่อง โปรดสนับสนุนแล้วด้วยการกดไลค์ แล้วพบกันในวิดีโอหน้า